สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับเราอีกครั้งที่ช่องรายการตามไปมอง ช่องที่จะพาทุกท่านไปมองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ และในคลิปนี้เราจะมาพาทุกท่านตามไปมอง สิบ อันดับ สัตว์อาภัพ เกิดมามีหน้าตาน่าเกลียดที่สุดในโลกกันครับเจ้าสัตว์ที่มีหน้าตาคล้ายกับอวัยวะเพศชายของมนุษย์ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ นั่นก็คือเจ้าตุ่นหนูไร้ขนนั่นเองครับ ซึ่งสัตว์ชนิดนี้จะเป็นญาติกับทั้งเม่นและหนูตะเภา เป็นสัตว์ฟันแทะที่ใช้ฟันหน้าขนาดใหญ่ในการขุดอุโมงค์ใต้ทะเลทรายอันร้อนระอุ และถึงแม้ว่าตัวของมันจะดูเกลี้ยงราวกับว่ามันไม่มีขน แต่มันก็ยังอุตส่าห์มีหนวดบนใบหน้าและหาง ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวรับสัมผัส คอยจับทิศทางรวมถึงนิ้วเท้าที่มีขน ซึ่งช่วยกวาดดินไปทางด้านหลังคล้ายกับไม้กวาด โดยเจ้าตุ่นชนิดนี้จะใช้เวลาทั้งหมดเกือบทั้งชีวิตของมันอาศัยอยู่ใต้ดิน จึงทำให้ดวงตาของมันกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไปเลยครับ จนมันมักจะหลับตาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งราชินีตุ่นหนูสามารถให้กำเนิดลูกอ่อนได้ถึงครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเลยทีเดียวครับเจ้าสุนัขที่มีหน้าตาอัปลักษณ์ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือสุนัข Chinese Crested นั่นเองครับ โดยมันเป็นสุนัขที่มีขนาดเล็ก มีนิสัยที่ร่าเริง และยังมีความว่องไวมากๆเสียด้วยครับ ซึ่งสุนัขสายพันธุ์นี้มีอยู่ด้วยกันสองชนิด นั่นก็คือแบบที่มีขนทั้งตัว และแบบไร้ขนทั้งตัว แต่เป็นที่น่าแปลกนะครับ เพราะว่าพันธุ์แบบมีขนกลับไม่เป็นที่นิยมเลี้ยงกันซึ่งเจ้าสุนัขพันธุ์นี้จะมีความสูงเพียง สิบถึงสิบสอง นิ้ว และความยาวของลำตัว เก้าถึงสิบสอง นิ้ว และจะมีน้ำหนักตัวเพียง ห้ากิโลครึ่งเท่านั้น โดยในสมัยราชวงศ์ฮั่นของประเทศจีน สุนัขพันธุ์ Chinese Crested จะมีหน้าที่เอาไว้ใช้เฝ้าสมบัติ และออกติดตามไปล่าสัตว์กับบรรดาเชื้อพระวงศ์ในสมัยนั้น เนื่องจากมันมีเสียงเห่าที่ดังมาก จนเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด สุนัขสายพันธุ์นี้ถูกแพร่หลายไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครั้งแรกและเมื่อมีการจัดการประกวดสุนัขที่ขี้เหร่ที่สุดในโลก เจ้า Chinese Crested ก็สามารถคว้าแชมป์สายพันธุ์สุนัขที่ขี้เหร่ที่สุดไปครองแบบเป็นเอกฉันท์ด้วยครับ เต่าอัลลิเกเตอร์ เป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกเต่าชนิดหนึ่งที่มีหัวใหญ่และตัน ปากจะดูเหมือนจะงอย โดยกระดองของมันจะมีสีเทาเข้ม หรือสีน้ำตาลดำ หรือสีเขียวมะกอก มีลายสีเหลืองบนตาที่ช่วยในการพรางตัว และรอบๆดวงตาของมันจะถูกล้อมรอบด้วยเนื้อรูปดาว ที่มีลักษณะคล้ายกับขนตา ซึ่งตัวผู้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าตัวเมีย โดยความแตกต่างระหว่างเพศของเต่าชนิดนี้นั้นสามารถดูได้จากความหนาของโคนหาง โดยเต่าตัวผู้จะมีโคนหางที่หนากว่า เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ซ่อนอวัยวะเพศของมันไว้นั่นเอง และที่สำคัญ มันเป็นสัตว์ที่ถูกจัดอันดับว่าเป็นสัตว์ที่มีพลังกัดรุนแรงที่สุดเป็นอันดับสามของโลกด้วย โดยเป็นรองแค่จระเข้น้ำเค็มและเจ้าไฮยีน่า ซึ่งเวลาเจ้าเต่าชนิดนี้กัด มันจะใช้กรามล็อกเหยื่อเอาไว้ เพื่อไม่ให้เหยื่อดิ้นหลุด จนผู้เชี่ยวชาญในการจับเต่าอัลลิเกเตอร์ได้บอกว่าหากเจ้าเต่าชนิดนี้ได้ลองกัดอะไรเข้าไปในปากแล้ว วิธีเดียวที่จะเอาออกมาจากปากของมันได้ นั่นก็คือต้องตัดหัวของเต่าออก แล้วใช้ไม้เสียบเข้าไปในรูจมูกให้ทะลุถึงคอ เพื่อปลดล็อกกรามของมันนั่นเองครับ ปลาบล็อบเป็นปลาน้ำลึกที่สามารถพบในน่านน้ำของประเทศออสเตรเลีย และเนื่องจากเจ้าปลาชนิดนี้เป็นปลาที่ชอบอาศัยอยู่ในระดับน้ำที่ลึก และมีแรงดันมากถึง สิบสอง เท่า จึงทำให้ถุงลมหรือกระเพาะของมันขาดประสิทธิภาพ เนื้อของปลาชนิดนี้จึงมีลักษณะคล้ายกับวุ้น เพื่อให้มันสามารถใช้พลังงานให้น้อยที่สุด ในการลอยตัวเหนือพื้นทะเลและว่ายน้ำ จึงทำให้ปลาบ๊อบไม่จำเป็นต้องมีกล้ามเนื้อ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันสามารถทิ้งตัวลงมาจับเหยื่อจากด้านบนผิวน้ำได้อย่างรวดเร็ว จึงเป็นวิธีที่ดีกว่าที่จะเข้าไปจู่โจมเหยื่อจากทางด้านหน้า ซึ่งอาจจะทำให้มันได้รับอันตรายจากการต่อสู้กับเหยื่อได้นั่นเองครับ ไอไอจัดเป็นลิงสายพันธุ์เก่าแก่ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีหน้าตาและลำตัวที่แตกต่างออกไปจากลิงปกติค่อนข้างมากครับ เพราะนอกจากที่มันจะมีดวงตาที่กลมโตกับใบหูที่เหมือนกับค้างคาวแล้ว มันยังมีลำตัวที่ซูบซีดผอมแห้ง และเมื่อรวมกับกรงเล็บยาวๆและนิ้วเท้าที่มีลักษณะผิดแปลกแล้ว ยิ่งทำให้มันน่าเกลียดน่ากลัวเข้าไปอีกครับ นอกจากนี้ตามความเชื่อของชาวมาลากาซี กลุ่มชนในประเทศมาดากัสการ์ เจ้าลิงไอไอยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายของพวกเขาอีกด้วยครับ มังฟิช หรือเจ้าปีศาจทะเล เป็นปลาทะเลน้ำลึกที่มีหน้าตาประหลาดอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมันจะมีหัวขนาดใหญ่ แต่จะมีลำตัวที่เรียวและเล็ก มีผิวขรุขระทั่วลำตัว และมีฟันซี่เล็กๆที่แหลมคม ซึ่งเจ้าปีศาจทะเลชนิดนี้จัดว่าเป็นปลาที่มีราคาแพง และมักจะถูกนำมาปรุงเมนูอาหารอันโอชะของคนทั่วไป เพราะว่าเนื้อของมันให้โปรตีนสูง แต่มีไขมันต่ำ โดยส่วนมากจะตัดหัวออกและรับประทานเฉพาะลำตัวเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหาง ซึ่งเชฟหลายๆคนได้เปรียบเปยหางของเจ้ามังไว้ว่าไม่ต่างอะไรกับเนื้อของกุ้งล็อบสเตอร์เลยทีเดียวครับ ใครที่คิดว่าตุ๊กแกที่คุณเห็นตามบ้านน่าเกลียดน่ากลัวแล้วล่ะก็มาเจอกับตุ๊กแกหางใบไม้ชนิดนี้หน่อยเป็นไงครับ โดยเจ้าสัตว์ชนิดนี้จะมีลำตัวที่บิดงอและแบนราบ มีดวงตาที่กลมโตที่สามารถมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่ามนุษย์ถึง สามร้อยห้าสิบ เท่า แถมยังชอบกินแมลงต่างๆ รวมถึงสัตว์ไม่มีกระดูกชนิดต่างๆ เป็นอาหารเหมือนตุ๊กแกทั่วไป โดยเจ้าตุ๊กแกใบไม้จัดเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่สามารถพบได้บนเกาะมาดากัสการ์ที่เดียวเท่านั้นอีกด้วยครับ เจ้าสัตว์นักล่าที่ดูไม่น่ากลัว แต่มีหน้าตาที่พิลึกพิลั่นตัวนี้ ก็คือเจ้าตุ่นจมูกดาวนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าสัตว์ชนิดนี้จัดได้ว่าเป็นสัตว์นักล่าที่มีจมูกที่ไวจนหาตัวจับได้ยากตัวหนึ่งของโลกเลยทีเดียว และยังถือว่าเป็นเจ้าของตำแหน่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดแรก ที่ดมกลิ่นหาเหยื่อใต้น้ำได้ โดยตุ่นจมูกดาวจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มชื้น สามารถพบได้บริเวณทางเขตตอนเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกา เขตตะวันออกของประเทศแคนาดา และทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ ซึ่งเจ้าสัตว์น่าเกลียดชนิดนี้จะหากินด้วยการใช้กรงเล็บอันทรงพลัง ขุดคุ้ยดินลงไปในพื้นที่ชุ่มน้ำหรือตะกอนลำธาร และยังใช้หนวดอันมากมายรอบจมูกของมัน เป็น จี พี เอส เพื่อคอยสอดส่องหาบรรดาเหยื่อ จำพวกหอยและปลาหมึก รวมทั้งแมลงน้ำอีกด้วยครับ เจ้าสัตว์หน้าตาน่าเกลียดชนิดนี้ถูกจับได้โดยนักล่าในมณฑลเสฉวน ในประเทศจีนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมันจะมีรูปร่างหน้าตาและลักษณะคล้ายกับหมี แต่ทว่าไม่มีขนเหมือนหมีครับ และมีผิวหนังที่เหี่ยวย่น จนคุณไม่กล้าที่จะเอามือไปสัมผัสกับผิวหนังของมัน ซึ่งจากที่ผมนั่งวิเคราะห์แล้ว ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นหมีที่เป็นขี้เรื้อนเหมือนสุนัขบ้านเราแน่ๆเลยครับท่านผู้ชม สมาคมชมรมคนรักแมวจะรู้สึกอย่างไรครับ ถ้าหากตอนเช้าที่คุณตื่นนอนขึ้นมา แมวที่สุดแสนจะน่ารักของคุณต้องกลายมาเป็นแมวหน้าย่นแบบนี้ โดยเจ้าแมวชนิดนี้เป็นแมวสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าสฟิงค์ เป็นแมวที่ดูเหมือนกับว่ามันไม่มีขน แต่อันที่จริงแล้วมันจะมีขนบางๆปกคลุมอยู่รอบตัวของมัน เป็นแมวที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างแมวไม่มีขนของประเทศแคนาดา กับแมวขนสั้นของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งหลังจากที่มีการผสมสายพันธุ์แมวชนิดนี้เกิดขึ้น ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสมาคมคนเลี้ยงแมวส่วนใหญ่ว่า ทำไมถึงทำกับแมวที่แสนจะน่ารักของฉันได้ลงคอ และนี่ก็คือเรื่องราวของสิบอันดับสัตว์ที่อาภัพเกิดมามีหน้าตาอัปลักษณ์ที่สุดในโลก หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณด้วยนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ